วัดเชียงราย
ขณะนี้เรามาเดินจงกรมรอบโบสถ์ที่วัดเชียงราย
ลำปาง
จังหวัดลำปางนะครับ โอ้โหเดินเร็วจังเลยแล้วผมจะถอยทันไหมเนี่ย สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ อันศักดิ์สิทธิ์ วัดสวยนะครับ
มากเลยวัดหลวงคุณ
ครับที่นี่เป็นวัด
วัดเชียงราย
เชียงราย
เป็นวัดทางหลวงปู่ดูหลวงปู่ดูหลวงทวด ตามหาจักรพรรดิ เนี่ย
อ๋อนี่ข้างหน้านะเนี่ยนี่คือข้างหน้าอ่ะ
ถ่ายตอน
นี่สวย
นี่ หน้าโบสถ์
หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์
ใช่อันนี้คือหน้าโบสถ์
สวยนะครับ
สวยมากเลยเมื่อกี้เราได้ท่องเราได้สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิหนึ่งรอบวนมาตรงนี้คือหน้าโบสถ์ทางเข้าสวยมากเลยที่จริงเข้าไปไหว้พระได้
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะ
เข้าไปไหว้เข้าได้เมื่อกี้ด้านหลัง
ครับ
อันนี้คือด้านหน้าสวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเดินต่อ
สวยมาก
ได้เดี๋ยวค่อยเดินต่อเมื่อกี้ได้รอบหนึ่งละ
ครับ
ภาวนาคาถาจักรพรรดิได้รอบหนึ่งไปเข้าไปข้างใน
แล้วเกิดรู้สึกยังไงครับพี่หมอ
รู้สึกปิติมากเลยโอ้โห ท่องคาถามหาจักรพรรดิมาตั้งนานของหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวด
แล้วคุณยูแล้วครับ
ได้มาวัดของทางท่านดี
วันนี้ได้มาวัด ถอดรองเท้า
รู้สึกปิติอย่างมากเลย
ถอดรองเท้า
เรากำลังจะเข้าไปในโบสถ์ใช่ไหมครับ
จะเข้าไปในโบสถ์ไปไหว้พระในโบสถ์เดี๋ยวได้ถ่ายพี่กรตามถ่ายไปในโบสถ์ด้วยนะ
ได้ครับ
พี่ดูดิทางขึ้นเห็นไหมพญานาคสวยมากเลยทำเป็นเกล็ดสวย สวยจริงๆ
เป็นบุญตานั้นเนี่ย
ไปถือรองเท้า รองเท้าเขาให้ถอดตรงนี้แต่เราถอดตรงนี้เราเดินที่
อ๋อ
เราถอดแล้วเดินขึ้นไป ตามมานะคะ
ครับ โบสถ์นี้งามจริงๆ
วางตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้
มีเสียแรงที่เราลุยตะลุยภาคเหนือ เนาะ
เข้ามาโอ้โหนี่ข้างในสวยมากเลยพี่ถ่ายวิดีโอไว้ใช่ไหม
สวยมากมาก ใช่ครับ
โอ้โหนี่พี่ดูสิสวยมากๆเลย สวย
โอ้โห
โอ้โหนี่มี
นั่นนะภาพเทวดา
อุ้ยนี่ขึ้นขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยเนี่ย
ขนลุกเลย ปิติขึ้นนะฮะ
โอ้ยโมทนาสาธุ
สาธุสาธุ
โมทนาสาธุกับทุกคนที่ ทำบุญในวัดนี้ทั้งหมด
ที่เห็นภาพคลิปนี้
ขอโมทนาสาธุพี่มา
ทุกท่านที่ได้เห็นภาพคลิปที่ผมจะกำลังจะส่งนี้นะครับโปรดรับบุญโมทนาบุญร่วมกันนะครับ
ตรงมา
นี่หลวงปู่ดูโอ้ปิติขึ้นแล้วครับ
ค่ะนี่คือหลวงปู่ดูนะคะ
ขึ้นสูงด้วยปิติ
ค่ะนี่หลวงปู่ดูค่ะ
หลวงปู่ดูนะ
โอ้นี่หลวงปู่ทวดอันนี้สมเด็จพระจันทร์โต
ไหน
เนี่ยอันนี้คือหลวง
ไหนครับ อ๋อ
เลื่อนอันนี้คือหลวงปู่ทวด
ปู่ทวด
อันนี้หลวงปู่ดู ท่านหลวงปู่ดูท่านหลวงปู่ทวดอันนี้สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสี
ครับ
ค่ะอันนี้หลวงปู่สิมเนี่ยหลวงปู่สิม โอ้เกจิอาจารย์
หลวงพ่อเกษม
หลวงพ่อเกษมใช่หลวงพ่อเกษมใช่ละนี่แหละหลวงพ่อเกษม
โอ้ ขนลุกเลยครับ
เนี่ยหลวงพ่อเกษม อันนี้ครูบาวงมา เนี่ยวัดพระบาทห้วยต้มเนี่ยอันนี้ใช่ศักดิ์สิทธิ์หมดเลยเป็นพระที่ปฏิบัติเป็นพระ
ถูกไหม แล้ว ที่ปรากฏอยู่บน
อริยสงฆ์เท่านั้นเลยนี่มีหลวงปู่สิมอยู่ตรงนี้
โอ้นี่ภาพสวยงามมากนะครับ
ค่ะ สวยมากพี่กรณ์มาถ่ายตรงนี้เลยหลวงปู่อันนี้ ครูบานันตาครูบาจันทร์ พี่กับ โอ้โห
ใกล้จะ5 นาทีแล้วครับ
นี่พี่ นี่ครูบาศรีวิชัย
ครับบรรยายเลยครับ
นี่ครูบาศรีวิชัยนะคะ
กราบนมัสการครับ
อ๋ออันนี้หลวงพ่อเกษมหลวงพ่อเกษมเขมโก
ครับ ทุกท่านถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับขอ ร่วมรับบุญโมทนาบุญร่วมกันนะครับ
อันนี้หลวงพ่อเทพ
ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะส่งคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตส่ง คลิปบุญกุศลนี้นะครับ
อันนี้หลวง นี่ครูบาบุญชุ่ม
ว่าบุญชุ่ม
นี่ครูบาบุญชุ่ม
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้ไปสวดมนต์ไหว้เดี๋ยวเราสวดคาถาจักรพรรดิกัน
เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้องค์หลวงพ่อ
โอ้นี่สวยมากเลย
งามมากเลย
อุ้ยนี่ขนลุกตลอดเลย
ต้องกดออกแล้วนะครับ
กด